ลูกยอกร พนม น้อมวันทา ถึงคุณ พระรัตนตรัย ลำโลกา อีกองค์เทพเทวา ลูกของ วาย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั่วเขตคาม จง ขจัดภัย เถิดบูรพ กษัตริย์ไทย แต่ก่อน การ ของ ย้อนรอย เรื่องเก่า มากล่าวขาน ดังตำนาน สืบไว้ ยัง ไม่สิ้น เมืองอ่างทอง ดังประวัติ วัด คุณอิน คู่แผ่นดิน ดีงาม นามดัง ไกล งามศาสตร์ศิลป์ ภูมิปัญญา อันพองผุด สมเป็นเมือง วิถีพุทธ อันยิ่งใหญ่ นี่คือเมืองสองพระนอน ระบือ ไกล เมือง อ่างทอง แดนไทย เชิญเที่ยว ชม
อดีตการสมัยอาณาจักรสุโขทัย มีความรุ่งเรือง น้ำท่าอุดมสมบูรณ์พ่อขุนรามคำแหง ท่านได้ปกครองไพร่ฟ้าประชาชนอย่างร่มเย็นเป็นสุข ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา การค้าขาย